วันนี้เรามาปล่อยกบนะคะ เพื่อตัดวิบากกรรม กรรมเวรเก่าไม่มา ไม่มีกรรมใหม่ก็ไม่มานะคะ ขอให้ท่านรับรู้นะ ขอให้เราโชคดีนะ ต่อไปนี้
จะเปียก
โชคดีโชคดีนะ กบอบอบ
เออ
สาธุ
สาธุ
ก็ปล่อยปลา โอ้โห
เออ
หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย กบ
นะคะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย โชคดี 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 โชคดี
จ้ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ไปนะ ให้ท่านอายุยืนนะ สุขภาพแข็งแรงนะ สู้ๆ นะ
ดีนะ
โชคดี โชคดี
ไปหาที่เกาะที่อยู่นะ
ปลอดภัย
กบ โอ้ย ปลาดุก ปลาดุกก็ใหญ่ ปลาเยอะ ที่นี่เป็นวัดบางนานอก
ฮะ จะกลับบ้านด้วยกันอีกแล้วเหรอ
เออ
ฮะ กลับบ้านด้วยกันเหรอ ตังค่ารถเปล่าล่ะ
ค่ารถเปล่า
ตังค่ารถไม่ได้
เอากลับไปทำไม
เนี่ย
ไป ไป
ไม่จะเอาค่ารถเหรอ
ให้อายุยืนนะ รักษาชีวิตรอดปลอดภัยนะ ให้ชีวิตใหม่แล้วนะ
เออ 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 ไป
ให้ชีวิตใหม่แล้ว
บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไม่เอาเขาลงไป ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาโดดเอง
ตัวนั้นนะ เขาพุ่งไปเลยนั่น
เออ เขาพุ่งไปเลยนะ ไป
เอาร่มมาหน่อย เอาร่ม
ไม่ เดี๋ยวเขาไปเอง
เขายังพักเหนื่อยอยู่ใช่ไหม
เขาพักเหนื่อยอยู่ ใจเย็น เขาออก
เพราะเขากระโดดมาเยอะ ใช่ ใช่ ใช่
เขาอาจจะยังไม่มีแรงว่ายน้ำ
เวลาเราไปนะ เดี๋ยวพวกจับเอา
ไป ไป ไปเร็ว ไป จะได้ปลอดภัย
ไปลูกไป อันนี้ไป สัพเพสัตตาเด้อ
เขาพักผ่อนอยู่ เขากำลังจะขึ้นพักผ่อนเห็นปะ
ไม่ เขาเป็นครึ่งบกครึ่งน้ำ เข้าใจไหม เขาเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำไง ไป
ยังไงลูก ฮะ มองหน้าอย่างนี้ยังไงลูก จ้องจังเลยเนี่ย
ไปนะ สัพเพสัตตานะ ไปไม่ต้องมา
เขาจะขึ้นอย่างเดียวเลย
เออ เออ
เขาจะกลับบ้านเหรอไง
เขาจะไม่นี่ไปกับเราไง
โน่น โน่น ปีนขึ้นมาแล้ว ตัวนั้นเขาเก่งนะ
ตัวนั้น
เขาว่ายน้ำไปแม่น้ำเลย
เออ
ต้องมีที่ให้เขาเกาะ
ใช่ใช่
ตัวแต่ว่าเขาก็ตัวใหญ่แข็งแรงก็แล้วแต่เขาเนาะเขาอยากอยู่
เออก็แล้ว
เขาจะขึ้น
ตรงนี้
แต่เขาเขาอยากอยู่ตรงนี้ไม่เป็นไรหรอก
เขาจะขึ้นปล่อยเขา
เขาอยากอยู่ที่นี่ก็ให้เขาอยู่
ไม่อย่าอย่า ให้เขาอยู่ให้เขาอยู่
ให้เขาอยู่อย่าไปเกลี่ยเขา เดี๋ยวเขาไปเองเขาไปเอง
เดี๋ยวเขาไปเองไปเอง
ไม่ต้องมา
เขาอยากอยู่
สัพเพสัตตา เดี๋ยวก็มาจับหนูเอาลงไปทีเดียวจับไปค่ะ
ไม่หรอก เนี่ยไอ้จ้องเราอ่ะเขาเหมือนมองเรา
ไป
เออเออใช่เขามองพี่อายใช่เขามองพี่อายคนเดียวอ่ะ
เนี่ยเห็นป่ะเนี่ย บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
จะไปเลี้ยงเหรอไม่ต้องไปเลย
นู่น
กลับบ้านกับเราไม่ได้นะ
ไป
นู่นเอาต้น
กลับบ้านกับพี่นะ
เออ
เอาเขียวต้นกล้วยมาเนี่ยผักตบให้เขาเกาะ
เขี่ยต้นกล้วยเขี่ยไม่ถึง บ๊ายบายบ๊ายบายลูกบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายไปสิไปเที่ยวนะ
โจนมีแต่ขี้นกแถวนั้นน่ะ
บ๊ายบายจ้ะบ๊ายบาย กลับแล้วนะเรากลับบ้านแล้วนะไป
วัดบางนานอกค่ะเหมาะที่จะมาปล่อยปลาค่ะ เนี่ยเป็น
บ๊ายบาย
ทางลงให้ปล่อยปลาให้อาหารปลา
บ๊ายบายเรามาบ๊ายบายกันบ๊ายบายบ๊ายบาย
เนี่ย อันนี้เรือ ข้ามฟาก ข้ามไปฝั่ง วัดบางน้ำผึ้ง
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เอารถข้ามฟากมาได้เลยมาจากบางน้ำผึ้ง
บ๊ายบายพี่หนูบ๊ายบายลูก
เป็นท่าข้าม
บ๊ายบายเอามือบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
อันนี้ท่าข้ามบางน้ำผึ้ง
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะมาปล่อยปลาค่ะ
ไป
บ๊ายบายไปนะคะกำลังบ๊ายบายกับกบค่ะ
เออ
<laughs>
ไป
คุยกันรู้เรื่องใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุยกันรู้เรื่อง อ่ะคุณแม่
ตัวเล็กเห็นกบไหมน้ำแม่
น้ำใคร ให้เขาดูกบให้เขาดูกบให้เขาดูกบไม่มีใครจับหรอกในวัดอ่ะ
ให้เขาดูกบก่อน เขาอยากจับก็แล้วแต่เขา
เขาอยากไปเมื่อไหร่
เออ เอ้ย <laughs> วัดบางนานอกค่ะ คนก็เริ่ม มาทำบุญกันแล้ว
กินข้าวเราคนเดียวอ่ะเนี่ยดูดิ
ฮะ
ทำไมคะ
ตัวนั้นไปริบตัวนั้นก็กำลังตั้งท่าไม่เขายังเหนื่อย
เหนื่อยเหรอลูก
ฮะ
เนี่ยยังจ้องเราอยู่เลย
หรอ
อะไร
ไม่เป็นไรปะ จะคิดอะไรไม่มีอะไร ทำบุญใจสุขสบายค่ะทำบุญวันนี้ค่ะ ริมน้ำอากาศดีมากค่ะ
ที่ไหนคะเนี่ย
อ๋อวัดบางนานอกค่ะ เชิญมาไหว้สักการะได้ค่ะมีกรมหลวงชุมพรมีเรือของท่านด้วยนะคะติดริมน้ำเป็นวัดแปลว่าปลาเยอะด้วยค่ะแล้วก็มีทั้งปลานะคะทั้งกบนะคะวันนี้เอากบมาปล่อยปลาดุกมาปล่อยปลาไหลมาปล่อยนะคะ เสริมโชคลาภบารมีนะคะปล่อยสัตว์แล้วเราก็จะได้ ละเว้นนะคะแล้วก็ได้เสริมในเรื่องของการจองเวรเจ้ากรรมนายเวรนะคะให้ปลดปล่อยเรานะคะ แล้วก็ ให้เขาไปเป็นอิสระนะคะไม่โดนฆ่านะคะก็เหมือนให้ชีวิตใหม่นะคะ เราให้ชีวิตใหม่เราก็จะได้สิ่งที่ดีๆเข้ามาเนาะก็ขอให้โรคภัยไข้เจ็บโควิดหายไปนะคะสิ่งดีๆเข้ามาเนาะค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
คุณอายมาปล่อยปลาอะไรคะ
ปล่อยปลาดุกค่ะ
ปล่อยปลาดุก
ค่ะปล่อยปลาดุกค่ะ
ปล่อยปลาดุกนี่เพื่ออะไรคะมีไหมเคล็ดลับ
เคล็ดลับเหรอคะเขามีหนังสือบอกค่ะแต่จำไม่ได้หรอก
ปลาดุกก็คือศัตรูค่ะ
อ๋อชนะ
เออ
ศัตรูชนะ
ชนะ
ศัตรู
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 ค่ะ
แพ้ศัตรูแพ้
ไม่
ภัยตัวเอง
ได้ไป
ใช่ไปอีก
เออ
คนคิดเหมาะมาดลายปองลายก็จะไม่มี
อืม อืม
ค่ะ เจอใครก็จะมีแต่กัลยาณมิตรที่ดี้
โอ น่ะมันมีความหมายนะแต่ละอย่าง
ค่ะ มีความหมายนะปลาดุกอ่ะ
ปล่อยกบนี่ก็
ตั
ตัดเวรกรรมเก่า
ดวิบากกรรม
ค่ะ
ค่ะวิบากกรรมที่เคยทำมานะคะก็ขอฝากน้องกบเขาไปนะคะ
เออ ว่า
ค่ะ
ใช่ไหม ยอดเลยสบายใจเนาะทำ
สบายใจค่ะ
ใส่บาตรพระแล้วแล้วก็มาต่อด้วยการ ไถ่ชีวิตเขาออกจากแม่ค้าเลยนะคะที่เขากำลังเตรียมจะฆ่าเลยนะไม่ใช่ไปซื้อที่เขาเตรียมไว้ปล่อยปลานะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ซื้อที่ตลาดเลย
ตลาดเลย
ไปตลาดมาเลยค่ะ
มากันทั้งหมดกี่ท่านคะ
สี่ท่านค่ะ
ไปยัง
ช่วยดูหน่อยกี่ท่านคะ
สี่ท่านค่ะเข้ามาสี่คน
สี่สี่สี่
ทั้งหมด
สี่ท่านค่ะมากันสี่ท่าน
ค่ะ
ยังอยู่ยังอยู่
อ่า
สาวๆสวยๆทั้งนั้นเลย
ตกใจมันตกใจปลาเห็นปลาตัวใหญ่
ใช่ใจ
สุดยอด
นะของปิดใส่ได้
เหรอ โอเค โอเคค่ะ
เออ
เนี่ยเขามาเทียบเรือเพื่อที่จะเอารถขึ้น
ขึ้นเลยขึ้น
ใช่ แต่ก่อนเราจะมาบ่อยมอไซค์
ข้ามฟากข้ามฟาก
เดินไม่ต้องขี่
ข้ามไปนู่นบางตลาดบางน้ำผึ้งไปวัดบางน้ำผึ้ง
ไม่ต้องขี่ใช่ไม่ต้องขี่ข้ามฟากใช่ใช่
ไปวัดไอ้นี่ด้วยวัดหนำแดง
เอาตรงฝั่งนู้น
ตลาดบางน้ำ
ไม่
เป็นอะไร
ผึ้งไม่ถึง
ถึง
ฝั่งนู้นเป็นอะไร
บางน้ำผึ้ง
บางน้ำผึ้งไง
อ๋อบางน้ำผึ้ง
บ้านคุณน้อง
ที่เราไปวัดพระโตอ่ะพระโต
ที่เราไปส่งกันนะไม่ใช่อ๋อหลวงพ่อโต
บ้านคุณน้องหลวงพ่อโตไม่ใช่ไม่ใช่
หลวงพ่อโตใช่ไหมวัดค่ะ
ไม่ใช่บางน้ำผึ้งตรงไหนนะ
ไม่บางน้ำผึ้ง
บางน้ำผึ้งตรงนู่นไง
อ๋ออ่ะ
วัด
วัดหนำแดงอ่ะ
วัดจากแดง
ไม่ใช่จากแดงหนูก็ว่าแล้วบางน้ำผึ้งที่เคยเอาอินทผลัมไปส่งไงคุณ
แดง ไปส่ง
จากแดงจากแดง
น้องอ่ะ จากแดงหนูก็ว่าแล้ว ดูได้เลย
ใช่ทางนี้ได้
เฉพาะมอเตอร์ไซค์นะคะข้ามฟากเลย
ถ้าเรานั่งไปเที่ยวก็ได้แล้วก็กลับมา
คนก็ได้
อืม
ไปแล้วก็กลับเลย
ใช่
แต่ส่วนใหญ่เป็นมอเตอร์ไซค์ขึ้นนั่นแหละ
บายบาย
มอเตอร์ไซค์
ไม่เขาให้ขึ้นได้หมด
มอเตอร์ไซค์ข้ามฟากเขาอยากจะข้ามฟาก
เขาไม่ต้องเสียเวลาขับไกล
ไกลอะอ้อมนะ
เขาไม่ต้องอ้อมไงเปลืองน้ำมัน
น้ำเยอะนะน้ำลดอู
น้ำขึ้นน้ำขึ้นก้บยังอยู่กบยังอยู่
มาหากบ
กบเขาอยากหาให้คนมาเห็นเขาเขาอยู่ตรงนี้
นะให้รู้เนาะ ชื่นชมเนาะ
ให้เขาชื่นชม
อืม
อยู่วัดนะรู้ไหมอยู่วัดนะรู้ไหม
อืม
อยู่วัดปลอดภัย มารับบุญมารับบุญ
อีตัวนั้นไปเลยนะแข็งแรง
ตัวนั้น
ตัวนั้นโดดจึ๊บหายไปเลย
ตัวนั้นหายไป
ปิ้วเลยอะไปพรู
ตัวอีกตัวนึงก็ไปแล้วตัวเขี่ยไปก็ไปแล้วแต่ตัวนี้เขี่ยไม่
พิวเลย
นู่นอยู่ฝั่งโน้น
เอา
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
นู่นตัวนึงก็อยู่นู่น
พิว
อ๋อไม่ลงน้ำมันลึกเกินไปป่ะเขาเดินเขาว่ายไม่ไหวป่ะ
ไม่น้ำไม่น้ำมันเชี่ยว
ไม่เกี่ยว
คุณแม่ดู น้ำมันเชี่ยวเขาก็ต้องปล่อยให้ตัวเขาลอยไป
ไม่ ให้เขาแข็งแรงก่อน
ใช่
มันเหนื่อยนะ มันไม่ได้ออกซิเจนนะคิว
น้ำมันเชี่ยวน้ำมันเชี่ยว
เขายังเมารถอยู่
เขายังเมารถรอเรืออยู่
กึกกึกกึกกักอยู่
วันนั้นเขาไม่เมา
อืม
เขาแข็งแรง
ตัวนั้นก็แข็งแรง
เขาจะไปอยู่ที่ไหนปกติกบเขาอยู่ไง
โอ้โหไปถ่ายเรือนู่น
น้ำอย่างนี้ไหมหรือว่า
อยู่ในรู
ฮะ
พี่ทนไปลงไปโป๊ะไปถ่ายนู่น
เขาโดนเลี้ยง
เขา ไอ้นี่ไงเขาก็เป็นเหมือนคล้ายแบบ
เรือนี่ไง
เลี้ยงไว้อยู่ในบ้าน
อยู่ครึ่งบกครึ่งน้ำมากบอ่ะ
เลี้ยงไว้อยู่บน
กบเขาเลี้ยงขายเนี่ย
กบเลี้ยงขาย
เราไปศรีสะเกษเนี่ยเขาเลี้ยงกบขายตัวอย่างนี้แหละโอ้โห
เขาเลยว่ายน้ำไม่ค่อยเก่ง
ใช่ใช่เขาต้อง
อืม
เป็นกบเลี้ยงเป็นกบเพาะ
ดูนี่ก่อนถ้าว่าน้ำมันเชี่ยวมากเขาก็ยัง
มันไม่เหมือนกบนา
ต้องเอาไปปล่อยท้องน้ำป่ะ
โอเคค่ะ
ต้องน้ำนิ่งหน่อย
ค่ะ
หันหน้ามาหน่อยค่ะ
น้ำนิ่งหน่อย
หันหน้ามา
ก็ไม่มี
สวยๆหน่อย
เขา
นาหรอก
ค่ะ
จะเลิกแล้วค่ะ
ไป
สวยๆค่ะ
ค่ะ
สวยๆทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ
เหงื่อแตกค่ะเหงื่อแตก